เปิดคลิปขึ้นมาก็เจอข้าวหลามเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนก่อนนะคะ เรากลับเมืองไทยเราก็มีโอกาสได้ไปเดินตลาดนัดนะคะทุกคน เห็นปลาทูแล้วก็คิดถึงอิตาลีค่ะ เพราะอิตาลีไม่มีปลาทูสวยๆแบบนี้ให้กินนะคะ มีแต่ตัวเล็กจิ้วลิ้ว อยากกินตัวโตๆแบบนี้ก็เมืองไทยเลยจ้า ไม่ผิดหวังจ้ะ มีหลายขนาดให้เลือกด้วย เราก็พามาชมตลาดนัดแถวบ้านของเราเองนะคะทุกคน แถวบ้านเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ มะพร้าวเนี่ยกินทุกวันเลยค่ะ อร่อย หอม เพราะนานๆกลับบ้านที เราก็อยากกินอะไรเราก็จัดจัดจัด จัดจนไม่มีเวลาหิวเลยค่ะทุกคน ก็คือท้องจะเต็มตลอด <laughs> ความหิวเป็นยังไงไม่รู้จักค่ะ <laughs> พอผลไม้ที่บ้านเราอร่อย จะฤดูไหนก็ออกมาตามฤดูกาลเหมือนบ้านเหมือนอิตาลีเลยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีรสชาติที่ไม่หวานมาก ของอิตาลีเขาออกมาตามฤดูกาลเป็นรสชาติที่หวานมากค่ะ <laughs> แต่ก็มีอะไรให้เลือกซื้อหาเยอะแยะเลยนะคะทุกคน อันนี้ข้าวต้มมัดเนาะ ข้าวต้มมัดนานๆ นานๆกลับบ้านทีก็ได้กินแบบจุใจเลยค่ะ นี่ของโปรดของเรากินทุกวันคิดดูค่ะ ไป3อาทิตย์ วันละ500 600 <laughs> มันจะเป็นเงินเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้จัดแค่วันละนะ เราจัด3เวลาเลยค่ะ <laughs> ขนมจีนเส้นสดๆก็อร่อยค่ะ ที่อิตาลีอยากกินขนมจีนก็เอาขนมจีนเส้นแห้งมาต้มเอาเนาะ อันนี้สดสดจากเตาเลยค่ะ เมืองไทยเรามีอะไรให้กินเยอะมากเลยค่ะ เห็นกล้วยแล้วก็คิดถึงฝรั่งที่บ้าน เขาชอบกินกล้วยมากเลยค่ะ คุยมาตั้งนาน จะจบคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ